Zero Waste Management หรือว่าภาษาไทยก็เรียกว่าการใช้วัสดุเกษตรสร้างประโยชน์โดยสมบูรณ์จะไม่มีเศษเหลือเลย ผมมีสวนผลไม้คู่กับการเลี้ยงไก่พื้นเมือง ถ่ายมูลออกมา โดยใช้แกลบรองเอามาหมักเป็นปุ๋ยหมักชั้นเยี่ยมได้ผมเลี้ยงควายฝูงหนึ่ง มูลควายทั้งหมดนะครับสามารถนำมาสร้างประโยชน์ได้ทำปุ๋ยหมักเพื่อจะเอามาเติมในต้นพืชที่ผมปลูกอยู่ได้ทั้งสวนผลไม้ทั้งนาข้าว ทั้งสวนกัญชา พี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่ประกอบกิจกรรมเกษตรอยู่ในพื้นที่เนี่ยสามารถใช้แนวคิดนี้บริหารจัดการได้ ท่านทำสวนยางเนี่ยท่านแค่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะสักฝูงหนึ่ง นะครับหรือเลี้ยงวัวถ้ามีกำลังมากพอเศษวัสดุเหลือเนี่ยเช่นหญ้า ถ้าไม่ต้องจ้างใครตัดไม่ต้องพ่นยาฆ่าหญ้า ในสวนปาล์มก็เช่นเดียวกัน ในภาคเกษตรเราเนี่ยทุกแขนงเนี่ยสามารถจะบริหารด้วย Zero Waste Management ได้ นะครับสามารถจะสร้างมูลค่าเพิ่มในพื้นที่ของตัวเองไม่ทิ้งเลย
จากดำริของประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เรื่องการบริหารจัดการระบบการผลิตทางการเกษตรให้ปลอดวัสดุเหลือใช้ ขยะเป็นศูนย์ หรือ Zero Waste ถือเป็นแนวทางในการลดจำนวนขยะ หรือต่อยอดเพิ่มมูลค่า ด้วยการใช้วัสดุเหลือทิ้งเข้าสู่กระบวนการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หมุนเวียน เพื่อใช้ภายในพื้นที่ทำการเกษตรของเกษตรกร หรือนำสู่กระบวนการแปรรูปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ผลิตไฟฟ้าชีวมวลใช้ในชุมชน โรงไฟฟ้าชีวก๊าซจากสิ่งปฏิกูลในฟาร์ม เป็นต้น
พื้นที่ตรงนี้มันอยู่ประมาณ100กว่าไร่เศษนะครับไปไร่นาส่วนผสมด้วยระบบการผลิตแบบอินทรีย์คือเป็นออร์แกนิก มีการรับรองพื้นที่ทั้งหมดแล้ว แล้วเราปลูกทุกชนิดที่ในนี้ก็เป็นอินทรีย์ทั้งหมดแบ่งกลุ่มก็คือเป็นผัก เป็นนาข้าวเป็นผลไม้ แล้วก็มีเป็นพืชอุตสาหกรรมเป็นบางชนิดครับ สำหรับข้าวเราทำเพื่อเราบริโภคส่วนหนึ่งเราก็จะจำหน่าย ผักที่ปลูกมีประมาณ 30กว่าชนิด ซึ่งเมนหลักของเราก็จะเป็นห้างบนน้ำเทคส่งโรงพยาบาล ใน เมนูของโภชนาการ ผักเนี่ยเรามันมีบางชิ้นสำหรับใบผักเนี่ยมันมีการเสียนิดหน่อย เกิดจากการหักหรือว่าใบมีตำหนิพวกนี้เราต้องคัดออกเลยเห็นแล้วมันยังพอมีมูลค่าอยู่ อาจจะไปทำเรื่องของ อาหารผู้ป่วย อาหารพร้อมทานอะไรแบบนี้หรือจะเป็นลักษณะของการชงดื่ม หรือใส่ไปในเบเกอรี่
เกษตรกรกลุ่มนี้นะคะเขาขึ้นทะเบียนไว้กับสภาเกษตรกรจังหวัดตราด ซึ่งกลุ่มนี้เป็นเกษตรกรกลุ่มปลูกผักอินทรีย์แล้วก็จะเน้นเรื่องของผักสลัด ผัก ผลไม้นะคะผักพื้นบ้านในส่วนของกลุ่มเนี่ยก็จะมีปลูกพืชอยู่หลายชนิดในกระบวนการผลิตเนี่ยก็จะมีการตัดแต่งผัก ในส่วนที่ไม่สวย มีรอยแตกหัก แต่ไม่เน่าเสียนะคะซึ่งจริงๆแล้วสามารถบริโภคได้ เราจึงมองเห็นโอกาสว่า จะทำอย่างไร กับ เศษผักเหล่านี้ที่ ยังสามารถที่จะนำไปสร้างมูลค่าเพิ่มได้ เลยได้ประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะในการที่จะให้เข้ามาให้ความรู้กับเราแล้วก็นำเราเนี่ยไปสู่การแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่ากับผักสลัด ที่ยังสามารถนำมา สร้างมูลค่าได้ เราก็เลยนำผักเนี้ยนำเศษผักจากการตัดแต่ง ไปแปรรูปเป็นผักผง เรา วางแผนกันว่าเราจะนำผักผงเนี้ย ไปสู่การ แปรรูปเป็นวัตถุดิบตั้งต้นโจ๊กผัก ซุปผัก หรือว่าจะเป็นผักสลัด ชงน้ำพร้อมดื่ม หรืออาจจะไปเป็นวัตถุดิบในการทำ ขนมปังเบเกอรี่
ถ้าว่าท่านทำอยู่แล้วนะครับท่านก็สามารถจะพัฒนาต่อยอดให้เพิ่มมูลค่าสูงขึ้นได้ นะครับแต่ถ้าท่านยังไม่ได้มีแนวคิดอย่างนี้นะครับ ถ้า ศึกษาดูถ้าลองดูและถ้าต้องการ จะมีโครงการเล็กๆเพื่อจะเอาไปใช้ในพื้นที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนนะครับ เพื่อที่จะทำให้โครงการเหล่านี้นะครับเป็นจริงในเชิงปฏิบัตินะครับสภาเกษตรกรเนี่ยพร้อมจะเป็นพี่เลี้ยงนะครับพาท่านเดินในแนวทางนี้ครับ